ที่วัน
ศุกร์
ศุกร์
เอ้ย ศุกร์
สอง สาม สี่ ห้า หก แม่นครับ ศุกร์ครับ
นี่เทพเจ้า เทพเจ้า แล้วก็พระพรหม แล้วก็พระวิษณุกรรม แล้วก็พระจันทร์ พระอาทิตย์ แล้วก็พระพิฆเนศ แล้วก็พญานาค เทวดาขี่พญานาค แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ แล้วพญาครุฑและหนุมานเชิญธง และยันต์หนุมาน ไส้หนุมานคือยันต์ตะกร้อหลวงพ่อสุดวัดกาหลง แล้วก็มายันต์สมปรารถนาหลวงพ่อคำพันธ์หรืออาจารย์สุริยัน
หลวงปู่เขียนเองหมดเลย
แม่น
เขียนงาม
กลางๆ จะเอาใส่รูปถ่ายคู่กับหลวงพ่อคูณ ใครจะเอาไปใช้จะสมปรารถนาทุกประการ มั่งมีศรีสุข ไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนทั้งหลาย เหนือกว่าคน ยันต์ตัวนี้
อันนี้ต้นแบบ
ต้นแบบเลย
มีแผ่นเดียว ตอนนี้มีแผ่นเดียว
แผ่นเดียว ต่อไปก็สิหลายแผ่นอยู่ดอก งามบ่
งามค่ะ
เขียนมันสิลงมือ เขียนอยู่นี่มันอาทิตย์หนึ่งแล้ว นี่แม่ตา บ่ที่เจ้ากดขึ้นมา นี่ยันต์สมปรารถนา นี่ยันต์ตัวนี้ นี่ยันต์ตัวเดียว นี่ยันต์สมปรารถนาที่วัดป่าวังน้ำเย็นใส หลวงปู่คำพันธ์ เดี๋ยวจะเขียนแผ่นทองให้น้อง
ครับ ห้องน้ำลอยฟ้า
นี่ดิ
คือว่าลอยฟ้าครับ
มันยกขึ้นลอยมาดิ
<laughs> ยกขึ้นสูง กำลังสร้าง
ทองคำต่อไป เฮ็ดแล้วนี่ตอนนี้ คือพ่อใหญ่ การตั้งเสา มันต้องสิสีเปียกจังซั่น